เพื่อไทยมีเวลาแค่ พีเรียดนี้นะ สิบล้านเสียง คุณ คุณจะรักษาไว้ได้แค่ไหน คุณ จะล่มสลายด้วยการที่ ประชาชนปฏิเสธ หรือว่าคุณจะต้องถูกจัดการโดย ฝั่งจารีตอำนาจนิยม นี่เป็นโจทย์ของเพื่อไทยนะ ว่าเขาจะอยู่ยังไง คือถ้าไม่โง่อย่าง อย่างสุดๆนะ ก็คือยอมแลกแบบถวายหัวเลย นะ เพราะมิฉะนั้นมันก็จะไปแบบพม่า เนื่องจาก ประชาชน มันมีการตื่นตัวมีการเปลี่ยนแปลง การที่ ใช้กลยุทธ์ดึงเพื่อไทย มาอยู่กับฝั่งจารีตอำนาจนิยมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการ พลิกยุทธวิธีเพื่อจะคงอำนาจไว้ มันเป็นดุลอำนาจที่ ฝั่งประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือพื้นที่สำหรับ อนุรักษ์นิยม จารีตนิยมเนี่ยแล้วก็อำนาจนิยมที่เผด็จการเนี่ยอาจารย์ว่าสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยม หรือฝ่ายจารีตเนี่ย เขาจะให้เพื่อไทยเป็นตัวแทนเขาหรือเปล่าอาจารย์ว่า มันมันเป็นไปไม่ได้มันยาก ขณะนี้เป็นเวลาลำบากของฝั่งจารีตอำนาจนิยมเพื่อไทยกลายเป็นสิ่งจำเป็น แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไว้ใจได้
ในเกมอำนาจนิติสงครามนี้ครับอาจารย์อาจารย์ว่าใครเป็นคนคุมคุมเกมนี้ครับ
ในระยะสั้น นะในระยะสั้นเนี่ย ในโดยเฉพาะในช่วงนี้ฝั่งจารีตอำนาจนิยมเป็นผู้คุม คือที่แล้วมาถ้าเราย้อนหลังไปจนจากสองสี่เจ็ดห้านั้นเนี่ย คณะราษฎรเนี่ยกุมอำนาจอยู่ได้เพียงสิบห้าปี แต่หลังจากนั้นเนี่ย แม้ฝ่ายที่มาคุมอำนาจเนี่ยก็กลายเป็นกองทัพแต่เป็นกองทัพที่ ยังสมัครสมานสามัคคีและขึ้นกับฝั่งจารีตนิยม แล้วก็บทเรียนก็คือว่าถ้าทหาร ไม่ไม่เป็นอันเดียวกันกับจารีต ฝั่งจารีตก็สามารถที่จะต้องการโค่นล้มทหารชุดนั้นได้ อย่างเช่นการโค่นล้มจอมพลป.และเอาเป็นจอมพลสฤษดิ์ขึ้นมา หรือแม้กระทั่ง ในปีสองห้าหนึ่งหกการโค่นล้ม จอมพลถนอม โดยที่มีกำลังของฝ่ายต่างๆที่ก้าวหน้าและรวมทั้งนักศึกษาเนี่ยจริงๆก็ต้องการโค่นล้มทหาร ในยุคในช่วงของจอมพลถนอม เพราะนั้นเกมของฝั่งจารีตอำนาจนิยมเนี่ยก็คือเขาก็ต้องพยายามสามัคคี กับกองทัพ ให้กองทัพ ไปกันด้วยกันได้กับจารีตเพราะนั้นมันก็ไปกันได้ดีพอสมควรในช่วงสงครามเย็นเพราะมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันรวมทั้งการที่อยู่ในยุคที่ สหรัฐมีบทบาทด้วยทีนี้พอเราข้ามมาถึงตอนนี้เนี่ย นะฮะก็เมื่อยุคทุนนิยมที่มีนายทุนสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วทำท่าว่า จะสามารถยึดอำนาจความนิยมของประชาชนได้ในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะยิ่งในระบอบประชาธิปไตยแบบสากล เกมของการที่จะต้องมาช่วงชิงอำนาจเนี่ยฝั่งจารีตอำนาจนิยมจึงได้เปิดขึ้นในช่วงสองทศวรรษ หลังเนี่ย นะที่เราเจอ สี่เก้าห้าเจ็ด แล้วก็มาจนถึงทุกวันนี้ ยังพยายามอยู่ เรามองว่าครั้งที่ตอนที่ช่วงที่เขา ทำการประหารปีห้าเจ็ดเขาพยายามวางแผนอย่างดีนะ แก้ปัญหาที่แล้วมาที่บอกว่าเสียของ นั่นก็คือมีเกมของกองทัพ ความมั่นคง นะแล้วก็ใช้กฎหมาย ใช้เครื่องมือกฎหมายในการควบคุมเกม นะแล้วโดยเฉพาะ หลังๆเนี่ยหลังห้าเจ็ดมาเนี่ยก็คือการใช้กฎหมายในการควบคุมเกม นะภายใต้ คำขวัญชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตามแบบของเขานะ ตามแบบของพวกจารีต เพราะนั้นเขาก็พยายามจะควบคุมมาถึงขั้นนี้เนี่ย มันดูจะควบคุมไม่อยู่ก็ใช้อำนาจของกฎหมายเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นในการจัดการ อย่างที่ ไม่น่าเชื่อ เช่นการยุบพรรค การลงโทษเยาวชน นะโดยเฉพาะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองนะการจับกุมคุมขังและการที่ให้พรรคการเมืองและวุฒิสมาชิกปฏิเสธการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย เป็นความพยายามที่กล้ามาก ในทัศนะอาจารย์ เพราะมันเสี่ยง มันเสี่ยงโดยที่ไม่ได้คำนึงว่าสถานการณ์เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นมาถึงตอนนี้เนี่ยความพยายามในการคุมเกมเนี่ย ยังดำรงอยู่ เพราะว่า กองทัพสำคัญ แล้วก็การใช้กฎหมายดังนั้นองค์กรอิสระและก็กระบวนการยุติธรรมต่างๆทั้งหมดเนี่ย ถ้ายังอยู่ในมือของชนชั้นนำจารีตอำนาจนิยมไปด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นอาวุธชั้นดีในการประหัตประหารฝ่ายก้าวหน้า นะเพราะนั้นเขายังพยายามทำอยู่ระยะสั้น เขาจะคุมได้ระดับหนึ่งแต่ระยะยาว ผู้คุมเกมจริงๆต้องเป็นประชาชน ในความคิดของอาจารย์ นะยกเว้นว่า ฝั่งจารีตอำนาจนิยมเนี่ย คือเรียกว่า คือถ้าไม่โง่อย่าง อย่างสุดๆนะ ก็คือยอมแลกแบบถวายหัวเลย นะเพราะมิฉะนั้นมันก็จะไปแบบพม่า เนื่องจาก ประชาชน มันมีการตื่นตัวมีการเปลี่ยนแปลง นะแล้วก็ เขาไม่ได้สนใจอย่างเดียวว่าแน่นอนเขาต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการเสถียรภาพทางการเมือง แต่ว่าเขาก็ต้องการเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ ที่มีอนาคต ที่มองเห็นความหวัง แล้วมันมันกำลังเปลี่ยนไปตลอด ดังนั้นการที่ ใช้กลยุทธ์ดึงเพื่อไทย มาอยู่กับฝั่งจารีตอำนาจนิยมเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นการ พลิกยุทธวิธีเพื่อจะคงอำนาจไว้ แล้วก็ แต่แต่ว่าในส่วนของเขาก็ไม่เป็นเอกภาพ ขนาดสองลุงก็ไม่เป็นเอกภาพนะฮะแล้วมันไม่ได้มีแต่เพียงสองลุงนะ คือในฝั่งจารีตอำนาจนิยมเนี่ย มันความไม่เป็นเอกภาพสูงมาก แล้วก็ความเกลียดชัง อ่าคือในอดีตเนี่ยเขาก็เคยโจมตีคุณทักษิณพรรคเพื่อไทยเยอะ แล้วตอนนี้ถ้าเขาจะมาชื่นชมเนี่ยเขาก็อาจจะทำไม่ได้ นะเพราะฉะนั้น ในประเทศไทยขณะนี้เนี่ย มันเป็นดุลอำนาจที่ ฝั่งประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความคิดอาจารย์ เหลือพื้นที่สำหรับ อนุรักษ์นิยม จารีตนิยมเนี่ยแล้วก็อำนาจนิยมที่เผด็จการเนี่ยอาจารย์ว่าสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เพราะนั้นประชาชนเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้แค่ต้องการ เอ่อ แค่ให้อยู่สบาย แล้วก็ มีเศรษฐกิจดีสักหน่อย แต่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนะอาจารย์คิดเพราะนั้นระยะยาว ระยะยาวก็คือต้องแลกกัน ก็คือประชาชน จะต้องเป็นผู้ ที่ กำหนดชะตากรรมเองนี่คือ สิ่งที่เป็นสากลเพราะนั้นระบอบประชาธิปไตยจึงเป็นระบอบการเมืองระบอบเดียวที่ได้รับ ความ ชื่นชมหรือว่าการยอมรับมากที่สุด เพราะ มันวินวินทั้งคู่คุณเป็นฝ่ายอนุรักษ์หรือคุณจารีตเนี่ยคุณก็ตั้งพรรคดิ มาแข่งกับเขาอ่ะ มีปัญญาไหมอ่ะขนาด ในเยอรมันที่ว่าพรรคนาซีเขายังพยายามจะทำ หรือโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยก็พรรค Conservative ญี่ปุ่นก็เหมือนกัน คือแข่งกันในเกม ประชาธิปไตยคือชนะใจประชาชนและขีดความสามารถแต่ถ้าคุณไม่ยอมคุณใช้เพียงอาวุธปืนกับอาวุธกฎหมาย เป็นความเสี่ยงถ้าเขาไม่ปรับตัวเพราะนั้นระยะยาวอาจารย์มองว่า ประชาชนนี่แหละ จริงๆเป็นผู้กำหนดแต่ระยะสั้นดูเหมือนคล้ายๆกับว่าเขา เป็นผู้กำหนดในช่วงนี้ คือจริงๆเราจะไม่เราก็ไม่อยากจะบอกว่าพรรคการเมือง ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ ยืนอยู่กับผลประโยชน์ของตัวเอง ทั้งหมด แต่มันก็คล้ายๆอ่ะ นะส่วนใหญ่ นะก็คือเขาตั้งพรรคขึ้นมา เพื่อเป็นพรรคที่ ได้เป็นรัฐบาล ถ้าประเทศไทยเป็นประเทศอาณานิคม สมมติอย่างอินเดียเนี่ยเขายังมีพรรคคองเกรส หรือว่าประเทศสิงคโปร์ นะคือเขามีพรรคที่มาจากการต่อสู้ของประชาชน พอสู้กับจักรวรรดินิยมเสร็จ เขาก็ตั้งพรรคขึ้นมา เพื่อให้อยู่ในระบอบประชาธิปไตย เพราะนั้นพรรคการเมืองเหล่านั้นจะรวบรวมนักต่อสู้ เอาไว้ด้วย นะมันก็จะมีอดีตของการต่อสู้ แต่พรรคการเมืองในประเทศไทยตั้งแต่ที่แล้วมาเนี่ย เนื่องจาก ทหารเนี่ยกุมอำนาจเป็นส่วนใหญ่เริ่มต้นก็เป็นพรรคของ บ้านใหญ่ในท้องถิ่นรวบรวมห้าคนก็ได้เป็นรัฐมนตรีหนึ่งคนอะไรประมาณนี้ เพราะนั้นวิถีทางการเป็น ระบอบประชาธิปไตยของเราพรรคการเมืองจึงไม่ได้มีลักษณะที่เป็นพรรคที่มาจากการต่อสู้ แต่ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย พรรคเพื่อไทย เนื่องจากแม้เขาเป็นพรรคที่มาจากนายทุนก็จริงแต่ว่าถูกกระทำจากการทำรัฐประหารมันก็ดูคล้ายๆ คล้ายๆกับว่า เขาได้พยายามต่อสู้กับฝ่ายเผด็จการเพราะมันก็คือพรรคเขาถูกกระทำ นะฮะเพราะนั้นก็จัดเป็น พรรคฝ่ายประชาธิปไตย แล้วก็เมื่อมีพรรคใหม่ขึ้นมาเช่นพรรคอนาคตใหม่กับก้าวไกล มันก็ดูเป็นความหวังเพราะว่าการเกิดของพรรค อนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันมีสีสันของ นักต่อสู้เนี่ยมากกว่า มากกว่าพรรคเพื่อไทยเดิม พรรคเพื่อไทยเดิมตอนนั้นเนี่ยการเมืองมันเอื้อประโยชน์คุณมีรัฐธรรมนูญสี่สิบถูกไหมนะผ่านการต่อสู้สามสิบห้ามา การเมืองมันกำลังดูเป็นประชาธิปไตย มันมีปัญหาเศรษฐกิจอย่างเดียวเพราะนั้นคุณทักษิณมาถูกที่ถูกเวลาได้ใจประชาชน แต่ว่า ตัวเขาเองเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต่อสู้อะไรเพราะว่า ปีสามสิบห้ามันได้ปูพื้นฐานและมีรัฐธรรมนูญสี่สิบอยู่แล้ว ทีนี้ ถ้าถ้ามาดูตอนนี้ต้องยอมรับกันตรงๆว่า สีสันของพรรคแล้วก็ธาตุของพรรคก้าวไกลนั้นเนี่ย มีธาตุของ เอ่อ การเกิดขึ้นของผู้ที่ร่วมการต่อสู้มามากกว่าแต่ก็ ถูกมองว่าก็เป็นพรรคนายทุนเหมือนกันแต่เป็นนายทุนใหม่แล้วก็กลายเป็นเสือตัวใหม่ที่น่ากลัวกว่าเสือตัวเก่า ซึ่งเป็นนายทุนเหมือนกันประมาณนั้น
ต่อไปในชนชั้นนำจะไปฝากความหวังไว้ที่ใครครับ
ถ้าชนชั้นนำ คือ ในอดีตนี่พรรคประชาธิปัตย์คือตัวแทนเลย ของจารีตอำนาจนิยม แต่มันพิสูจน์ได้เห็นว่า ล้มเหลว แล้วล้มเหลวไม่ใช่แต่เพียงฝั่งชนชั้นนำไม่เอาแล้วนะ ประชาชนก็ไม่เอา จบ นะก็คือถ้าเขาขืนฝากความหวังไว้ที่ประชาธิปัตย์ต่อ ก็คือเขาต้องทำรัฐประหารไม่รู้จบแล้วก็ประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ชนะสักที อะไรประมาณนั้นทีนี้ถามว่าพรรคไหน คุณประยุทธ์ไปตั้งพรรค ใหม่ นั่นก็แสดงว่ามีความขัดแย้ง คือเดิมเขาตั้งพรรคพลังประชารัฐแล้วครั้งที่แล้วเขาคะแนนเสียงเขาก็ ดูดูเยอะนะก็คือแปลว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้ ทั้งหลายประชาชนมาเทให้พลังประชารัฐพลังประชารัฐเสมือนหนึ่งเป็นตัวแทน ของฝั่งจารีตอำนาจนิยมบวกกัน นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่ใช่ นะแล้วก็ การที่มีรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐแยกกันอยู่ แล้วก็การดำเนินงานในวุฒิสมาชิกก็ดูเหมือน จะมีคนละสายกัน นะไม่ได้เป็นเอกภาพ ถ้าอาจารย์ดูนะไม่มีความหวังเลย กับพรรคไหน แต่เป็นยุทธวิธี ก็คือต้องดึงพรรคเพื่อไทยมา เพื่อที่จะมาเอาให้ไอ้แพแพที่มันกำลังจะล่มน่ะ คือดูแพตัวนี้มันแข็งแรง มีมีแรงยึด มากหน่อยคือมีผู้คนมากหน่อยก็เอามาผูก ผูกนะกับไอ้แพที่กำลังจะล่มแต่อาจารย์ว่ามันจะล่มด้วยกันหมดอะไร นะก็คือ วิธีการก็คือเอาพรรคเพื่อไทยเข้ามาแต่เป็นคำถามที่น่าสนใจว่า แล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยม หรือฝ่ายจารีตเนี่ย เขาจะให้เพื่อไทยเป็นตัวแทนเขาหรือเปล่าอาจารย์ว่า มันมันเป็นไปไม่ได้มันยาก นะเพราะว่าในเพื่อไทยนั้นนะมีพื้นฐานของฝ่ายประชาธิปไตยอยู่ ในระดับ จำนวนหนึ่งและโดยเฉพาะ voter voter เพื่อไทยมีเวลาแค่ period นี้นะ สมัยนี้นะถ้าคุณไม่ดำเนินการอะไรทางการเมือง ที่เป็นการสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตที่ดีนะ อาจารย์ว่าเที่ยวหน้าเนี่ยลำบากแน่ สิบล้านเสียง คุณ คุณจะรักษาไว้ได้แค่ไหน นะเพราะนั้นเขามีเวลาแค่นี้ นะมีเวลาแค่นี้ถ้าถ้าเขากล้าที่จะทำ นะทำการเปลี่ยนแปลงแล้ว ได้รับอนุญาตให้ทำได้ แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย แต่มันเป็นความหวังที่เหลือเชื่อ นะเป็นเขาไม่ต้องการให้เปลี่ยน แต่ประชาชนต้องการเปลี่ยน แล้วถ้าพรรคเพื่อไทย เปลี่ยนตามประชาชนพรรคเพื่อไทยก็ได้ประชาชน แต่จารีตนิยมก็อาจจะมี การจัดการ นะ ดังนั้น มันเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายเลยสำหรับฝั่งจารีต และเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายสำหรับเพื่อไทยด้วย นะว่าคุณจะอยู่ยังไง คุณ จะล่มสลายด้วยการที่ ประชาชนปฏิเสธ หรือว่าคุณจะต้องถูกจัดการโดย ฝั่งจารีตอำนาจนิยม นี่เป็นโจทย์ของเพื่อไทยนะ ว่าเขาจะอยู่ยังไง นะก็เป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องไปคิดเองไม่ใช่เรื่องของเรา นะ ก็ เขาทำเขาเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ว่าเขาจะสูญเสียความนิยมเลือกเอาทางไหน นะถ้าคุณเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการให้ได้รับความนิยมจากประชาชน คุณก็ต้องทำให้ประชาชนถูกใจ แต่ถูกใจตอนนี้มันไม่เหมือนตอนไทยรักไทยแล้วนะ นะตอนนั้นคุณทำเศรษฐกิจได้ดีประชาชนโอเค แต่ตอนนี้ประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการเมืองไม่ดีเศรษฐกิจก็ไปไม่ได้ นะแล้วมันก็ไม่มีเสถียรภาพ ฝั่งประชาธิปไตยก็ไม่มีเสถียรภาพฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ไม่มีเสถียรภาพคุณจะเอาพลังประชารัฐคุณจะเอารวมไทยสร้างชาติได้ยังไงก็คุณดูคะแนนเสียง แล้วประชาชนโหวตเนี่ย โอ้อาจารย์ว่าเอาโพลไหนไหนโหวตนะ เอาผู้นำ ของพรรคสองพรรคนี้มันก็วัดได้เลยว่าเขาฝากความหวังไม่ได้ แล้วถามว่าเพื่อไทยประชาชนที่โหวตเพื่อไทยนั้นเนี่ย ในทัศนะอาจารย์เนี่ยจิตใจฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ย เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่นั่นนะแต่ว่าอาจจะมีอีกสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เออยังไงก็ได้ นะไปซ้ายก็ไปซ้ายตามไปขวาก็ไปขวาตาม แต่มันไม่น่าจะใช้สู้กันมาตั้งเกือบยี่สิบปี ยกเว้นพวก ใหม่ๆ เอฟ ซี ใหม่ๆ เพราะนั้นประชาชนเนี่ยเข้าใจการเมือง ต้องการเปลี่ยนแปลงการเมือง เพื่ออนาคตที่ดีไม่ใช่โจทย์แบบไทยรักไทยคุณทำให้ได้แบบไทยรักไทยก็ยาก เพราะคุณถูกเตะตัดขา นะคุณจะทำดิจิทัลวอลเล็ต ก็ยากมากไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า นะทางเศรษฐกิจคุณก็ทำยาก ทางการเมืองคุณก็ทำยาก นะเพราะว่า คุณต้องทำตามใจฝั่งจารีตอำนาจนิยม แล้วมันก็ขัดกันกับประชาชน นะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องไปแก้ปัญหาเอง ประชาชนก็ คือฝั่งจารีต ถ้าถ้าเขาทำตามใจฝั่งจารีตหวังจะให้เพื่อไทยเป็น เป็นพรรคของจารีตอำนาจนิยม อาจารย์ว่าก็ เขาก็ไม่ไว้ใจ ไม่ไว้ใจ เพราะนั้น ขณะนี้เป็นเวลาลำบากของฝั่งจารีตอำนาจนิยมเพื่อไทยกลายเป็นสิ่งจำเป็น แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ไว้ใจได้